งูอย่างเดียวนะคุณผู้ชมสัตว์เลื้อยคลานต่างๆด้วยเวลาเราถอดรองเท้าเนี่ยเขาถึงได้บอกให้เราเคาะเคาะเคาะก่อนใส่ถ้าเอาไว้หน้าบ้านไงแล้วก็จัดบ้านให้ดูสะอาดสะอ้านจะได้มองเห็นถ้าเวลาที่มีสัตว์แปลกปลอมเข้ามาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ จากเรื่องของสัตว์มีพิษร้ายฉกถึงตายมาดูเรื่องของเหล้าขาวทำให้คนตายด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ดื่มเข้าไปแล้วทำให้ตับแข็งตายนะแต่ว่าครั้งนี้พอดื่มเข้าไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันและสุดท้ายเหล้าขาวนี่แหละทำให้คนขาดสติแล้วฆ่ากันตายค่ะ
GBC การประชุมครั้งนั้นจบไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะแต่เหมือนเขมรจะยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมขนอาวุธไม่เลิกเคลื่อนกำลังพลไม่มีพักนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ททท.สำนักงานกรุงเทพร่วมกับบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีฉลองเทศกาลดิวาลีระหว่างวันที่ 15 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน 2568 ผู้ถือบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีรับส่วนลดสูงสุด 35% รายละเอียดที่แอป YouChoose หรือ www.krungsricard.com
เมจิไฮโปรตีนแอคทีฟใหม่ ดี ลองดู มีโปรตีน 32 กรัม แคลเซียมสูง และมีคอลลาเจน type 2 เมจิไฮโปรตีนแอคทีฟ
ดื่มเลย น้ำโดนตัดไม่เป็นไรไฟยังมี ให้มันดับไปเลยชีวิตเนี่ย
ยัง ลดดอกเบี้ยจาก 24 เหลือ 19% ต่อปี
สว่างแล้วไปจ่ายค่าไฟก่อน
ที่เงินติดล้อถึง 31 ธันวาคม 2568
Twist, lick, dunk. Sweet, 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 twister. Dunk it down, lose control. Oreo, taste that makes you dance.
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทยส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติเพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดีเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิวบรรเทา
ได้เหรอ
ได้ ถ้าไม่ได้ ก็ไม่อยู่มาถึง60 ปีหรอก
จริง
ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิวสูตรหนึ่งมีแบบลูกกลิ้งด้วย
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู
ยาสีฟันเจเดนหลอดเขียวช่วยฟันดูขาวปากหอมยาวนาน
หลอดชมพูช่วยลดเสียวฟัน
แค่เปิดใจก็ติดใจยาสีฟันเจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
การเรียนรู้ของเด็กๆเริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา HiQ UHT รวม 5 สารอาหารและผสม GOS LC Force ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง HiQ UHT แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
รู้ว่าแม่อยากดูแลเราได้เหมือนเดิม เลยดูแลเขาด้วย Lively กางเกงซึมซับสบาย มีแผ่นซึมซับ charcoal ใหม่ ลดกลิ่นแอมโมเนีย 99%ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนที่รักด้วย
อร่อยถึงใจคนชอบหมาล่า เผ็ดไฟลุกลิ้นชาทุกตี ปูไทยรสหมาล่า อร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ Fortuner Trust of the Leader ยาเป่าคอ ซาจินซีกวาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน มองเฟลอ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% รสชาติระดับโลกต้องมองเฟลอ
7:47 นาทีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนกันสักหน่อยก่อนที่จะไปตามกันต่อกับเรื่องการประชุม GBC กับ JBC ว่ามันไร้ความหมายยังไงและส่งผลยังไงแล้วมีคนทำตามหรือเปล่ารายละเอียดมีแน่นอนแต่อุบัติเหตุบนท้องถนนมีขึ้นทุกวันค่ะมีหนุ่มวัย 19 ปีตกใจรถที่จอดอยู่ข้างทางตัดสินใจหักหัวรถจักรยานยนต์ออกไปบริเวณด้านนอกเพื่อที่จะหลบรถที่จอดอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไปเกี่ยวกับรถบรรทุกแล้วตัวเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถค่ะ
เฮ้ยโอ้ย
ศรีราชาหนองยายบู่ในตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาของจังหวัดชลบุรีค่ะ
อุบัติเหตุบนท้องถนนนะมีเกิดขึ้นในทุกวันจริงๆค่ะคุณผู้ชม เพื่อนบ้านมีปืนเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวนะคะแล้วยิ่งถ้าไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่เนี่ยไม่มีใครคาดคิดว่าระเบิดเวลาลูกนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหตุการณ์นี้เนี่ยคือเขาเป็นเพื่อนบ้านกันแต่เขามีปัญหาคาใจแค้นกันมา6ปีค่ะคุณผู้ชมคุณลุงวัย56ปีตัดสินใจเอาความแค้น6ปีนี้จบชีวิต2ผัวเมียด้วยปืนที่เขามีนี่แหละค่ะ
อีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับหนุ่มสาวคู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเขาเป็นคู่รักกันแล้วทีนี้เนี่ยฝ่ายชายไม่สบายฝ่ายหญิงก็เลยอยากจะพาไปโรงพยาบาลไปพบคุณหมอแต่ปรากฏว่าระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถชนกับรถไอติมค่ะ